ค่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้หนูถ่ายวิดีโอ
เพราะ ส่วนมากคน
แปดพันห้าแล้ว
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เขาจะสั่งมาใช้เยอะ
ตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ มาส่งให้กับลูกค้านะคะ ค่ะ ตู้นี้เป็นตู้ใหญ่นะคะ เหล็กเป็นเหล็กขากำมะไนนะคะ
เรียกย่าทำไมเดี๋ยว ย่าทำน้ำหกทำไมลูก
ตะแกรงเราเป็นตะแกรงสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะคะ มีพัดลมระบายความชื้นค่ะ
จ๋าจ๋าเดี๋ยวให้ย่าทำธุระก่อนลูก
สะอาดนะคะ ฝุ่นแมลงไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ ขาเราจะยึดไว้เลยนะคะ สี่ด้าน
เลยถ่ายรูป ถ่ายรูปบ้างหลานตัวเอง
ค่ะ
แล้วเป็นด้วยนะ
เหรอ
จ้า
หลาย แล้วถ่ายรูปลงหน่อย
โน่นถ่ายรูปคุณปู่ยังเอ้ยคุณปู่ยัง
ค่ะ
คุณทำยืน
ตากได้ทุกอย่างค่ะ กล้วย สมุนไพร ดอกอัญชัน ปลาหมูเนื้อตากได้ทุกอย่างนะคะ มะม่วงกวนก็ได้ค่ะ
โอ้ย เฮ้ยพี่ลงน้องหันเนาะสมมติสมมติว่าเราเอา เอาพวกเนื้อสัตว์อะไรตากอ่ะเสร็จปุ๊บเราจะมาตากกล้วยตากนี่เราก็ล้างเอาน้ำฉีดล้าง
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ล้าง
ได้เลย
ล้าง
ได้เลย
จ้ะ
ค่ะ เดี๋ยวดึกเดี๋ยวค่ะ ตัด
กลิ่นมันจะได้ไม่ติดเอาน้ำฉีดได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ได้กลัวสนิมขึ้นใช่ไหมคะ
ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัว
ใช่ค่ะเป็น เป็นตะแกรงสแตนเลสนะคะ เกรดสามศูนย์สี่ค่ะ
อ๋อตอนนี้ไม่มีล้อ
มา
เพราะมันเป็น เรื่องธรรมดา
ดึงมาได้เลยนะคะ นี่นะคะ
ดึงมาตากได้เลยครับ
อ่า ดึงมาตากได้เลยค่ะ
ถึงว่าเป็นแบบล้อมันลื่นนะ
ล้อพังเวลาโดนแดด
ถ่าย
อ๋อ
ค่ะ
มันร้อนข้างในตู้ต้องหกเจ็ดสิบองศา
ถ่ายทำไมรองเท้าเนี่ยถ่ายทำไม ไม่รองรองเท้าเนี่ย
เนี่ยนะ
ใช่
ถ่ายทำไมเดี๋ยวเมื่อกี้ย่า
ใช่ค่ะ
ถ้ามีล้อพังหมด
เห็นรองเท้า รองเท้าเนี่ยถ่ายทำไม
ค่ะ ใครสนใจสั่งจองได้นะคะ
ถ่ายทำไม
ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า ห้า หนึ่ง และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ หก แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง
ถ่ายทำไม
ขอบคุณค่ะ